เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาก็มาติดตามการฉีดพ่นยาปราบวัชพืชของเฮานะครับ อยู่ในพื้นที่หมองนี้เนาะครับนี่เนาะ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยบรรยากาศดีคักปานยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับมาติดตามผลของการที่เฮาฉีดพ่นไปแล้วนะครับสี่มือครับพี่น้องครับผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับหญ้าข้าวนกหรือว่าหญ้าพุ่มพวงนะครับหรือว่าหญ้าจงเจริญนะครับหญ้าไข่เขียดรวมไปถึงนะครับเรื่องของ โกกทรายหรือว่าผือนาครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีผักปอดหน้าครับซึ่งสำหรับมื้อนี้ครับเป็นมื้อที่สี่แล้วครับพี่น้องครับนี่ครับกำลังเหลืองลงนะครับอีกจักหน่อยก็สีแห้งลงไปนะครับสำหรับ การฉีดพ่นของเฮาเนาะครับพี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีภัณฑ์นะครับมาติดตามผลนะครับร่วมกันครับผมสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคัรับผมครับ
สวัสดีคร บครับผมครับสำหรับสี่พลังบวกของเราเป็นไงบ้างครับผลงานครับผม
โอ้โหอาจารย์อันนี้ฉีดได้เห็นว่าเพิ่งสี่วันนะครับอาจารย์
สี่วันวันนี้วันที่ห้าครับผม
อันนี้วันที่ห้าใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับก็จากการเดินดูเลยนะครับเดี๋ยวเพิ่นยืนรออยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอ้เนี่ยดูกอนี้ก่อนเลยนะครับเนี่ยเนี่ยตัวแรกเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับผม
นี่คือลักษณะการตายนะของหญ้าพุ่มพวงครับเนี่ย
อันนี้ ครับอันนี้พุ่มพวงหรือหรือเฮีย
ครับอันนี้พุ่มพวงครับอาจารย์ครับเนี่ย
อ่าลักษณะการตายเป็นไงบ้างครับเฮีย
ดูลักษณะตายตรงนี้จะเริ่มดำนะคล้ำอ่าเริ่มคล้ำเริ่มคล้ำแล้วแล้วดึงดูนะฮะในห้าวันเนี่ยนะครับปกติถือว่าเร็วมากนะสูตรนี้นะครับ
โอ้ครับผม โอ้นี่นี่ครับปาด
นี่นะครับ เน่าหลุดเลยนะครับ
เน่าหลุดหัวโกนไปหมดเลย
ครับนี่นะครับเน่าเลยนะดึงมาให้ดูเลยนะครับเนี่ย
เออ ครับผมครับอืมครับนี่เนาะ
นี่นี่ครับ นี่ครับหลุดหมดเลยครับ
นี่ครับผม
นี่คือลักษณะการตายของหญ้าพุ่มพวงนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้ขนาดเพิ่งห้าวันถือว่าเร็วมาก
ครับ
นี่ครับห้าวันถือว่าเร็วมาก
ครับก็จะจะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
นะครับนี่นี่เนี่ยเจอทุกกอเลยครับกอตรงไหนก็มีเนี่ยตรงนี้ก็มีอีกเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
หลุดหมดเลยครับ
โอ้นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
อ่าเนี่ยหลุดหมดเลยครับ
อืมนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นี่เนี่ยโดนมาหลุดนี่คือลักษณะการตายหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับผม ครับนี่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 ครับนี่ครับสำหรับ
นี่ครับ ครับ
ผลงานของสี่พลังบวกของเรา
สี่พลังบวก ครับสี่พลังบวกเลยนะครับ
ซึ่งประกอบไปด้วย
เอครอส โปรออฟตองดี้แล้วก็อาวอนการ์ด
ครับผมสี่พลังบวกของเรานะครับ
นะครับสี่พลังบวก อ่า
ในการปราบวัชพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวนกนะเฮีย
ครับผม
พุ่มพวงจงเจริญ
อ่าพุ่มข้าวนกพุ่มพวงจงเจริญ
เป็นชื่อเดียวกันเป็นชื่อเดียวกันแต่ว่าเรียกต่างต่างพื้นที่
อ่าชื่อเดียวกันหมดเลยอ่า อ่าใช่ครับแต่ละที่นี่เรียกไม่เหมือนกัน
อันนั้น หญ้าชนิดที่สองคือผือนา
ผือนา
ภาษาไทยเรียกว่า
ผือนานี่เรียกว่ากกทราย
โกกทรายนะครับอันที่สองนะครับพี่น้องครับหญ้าชนิดที่สามคือไข่เขียดเฮีย
อ่ากกทราย ครับ ไข่เขียดก็คือหนวดปลาดุก
หนวดปลาดุกภาษาไทยเนาะ
อ่าหนวดปลาดุกของภาษาทางราชการภาษาภาคกลาง
ครับผมแล้วก็ชนิดที่สี่ครับผมก็คือผักปอดนาครับพี่น้องครับ
อ่าผักปอดนาครับผมอ่าผักปอดนาก็อีสานเรานี่ไส้เอียน
ครับผมครับครับ โอ้เรียกไส้เอียนเลยเฮียโอ
อ่าไส้เอียนเนี่ยนะครับผักปอด้นา
โอเคผักปอดนา
ครับครับแล้วครับนี่คือคือหญ้าที่สี่พลังบวกใช้อ่ากำจัดได้วันนี้นี่วันที่ห้า
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับ
ครับผม
ปกติถ้าใช้ตัวใดตัวหนึ่งเดียวๆเนี่ยห้าวันเนี่ยยังเฉยๆยังปกติ
ครับ
แต่ถ้ามารวมเหมือนสี่สี่พลังนี้ออกมาเนี่ยห้าวันเน่าตรงตรงเรียกว่าเน่าตรงจุดเจริญตรงข้อเน่าหมดเลยหลุดหมดเลยนะฮะอย่างที่ถอนให้ดูเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ อันนี้ก็คือหญ้าพุ่มพวงหรือว่าหญ้าข้าวนก
ถ้าเป็นอย่างนี้หายห่วงเนาะเฮียเนาะ
ครับ แล้วก็สังเกตดูข้าวนะ ข้าวจะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เขายังปกติเลยนะครับ
อ่าข้าวยังปกติอยู่ อ่าข้าวยังเขียวปกติอยู่
และนอกจากนั้นซอดขึ้นมาเลยเฮียหลังจากที่หญ้าเหลืองหญ้าตายแล้วนี่ตอนนี้ข้าวซอดขึ้นมาเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่จักอะไรเป็นข้าวจักอะไรเป็นหญ้า
ครับ
มองกลมกลืนกันไปหมด แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เหลืองแล้วแห้งแล้วนี่ครับ เรียบร้อยเลย
ไปดูนะเดี๋ยวตลอดแนวเลยนะครับ ตรงเนี้ย
โอ้นี่นี่นี่ครับผม
เน่าทุกกอเลยนะไปดูได้เลยนะ
ครับผมนี่นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
อ่าโหเน่าเยอะมาก ครับผม
อันนี้คือผลงานของสี่พลังบวกของเรานะครับ
อ่าใช่ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรนะเฮียครับผม
อันดับแรกนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะประกอบด้วย A Cross
ครับ
Pro Off ตองดี้แล้วก็อวอนการ์ดนะครับสี่พลังบวก
นี่ครับ สี่พลังบวกนะครับ
ครับผม